นครศรีธรรมราช เรากำลังเข้าทุ่งสงนิสตอ ลูกเนียง ลูกเนียง แนะนำเลย หอมมากเลยจำปาดะ จำปาดะ
ปลาไปทำไตปลาไตปลาแห้ง
โอ้จำปาดะจำปาดะ
มีปลาทูปลาช่อนปลากระเบนค่ะ
โอเค เอา โอ้ ใบ กระท่อมก็มีขายนะครับทุเรียน ทุเรียน โอ้โห เยอะแยะเลย เอาพี่เอตกลงเลือกยัง คอนเทนต์หน่อยคอนเทนต์หน่อยพวงเท่าไหร่ไหมคะเนี่ย
เพราะคะ
พวงเท่าไหร่
กิโลละเจ็ดสิบบาทค่ะ
โอเค โอ้โหนี่ทุเรียนหมอนทองป่ะ
ค่ะหมอนทองค่ะพี่
ลูกหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าโลมั้งเนี่ยดูนะ
ค่ะ
โอ้โหโลโลจักบาทไหมคะเนี่ย
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบร้อยสิบที่นี่คือที่นี่อำเภอทุ่งสงไหมเนี่ย
อำเภอ
อำเภออะไรตรงนี้
ราชพิบูลค่ะ
อ๋อตรงนี้ร่อนพิบูล
ค่ะ
ข้างหน้าเราไปทุ่งสง โอเคครับ
ขีด
เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยโอ้หอมหอมจำปาดะมากเลยนะ
ค่ะ
โอเคโอ้ จำปาดะนี่ขายยังไงแม่ค้า
จะไปกิโลละร้อยค่ะ
ลูกละเหรอ
กิโลละร้อย
อ๋อกิโลละร้อย เพื่อนเพื่อนคิดว่าขนุนนะไม่ใช่นะคือจำปาดะ
ใช่ค่ะ
โอเค บางคนไม่เคยเห็นบางคนไม่บางคนไม่เคยเห็นเม็ดมันนะที่ปอกเห็นป่ะไม่มีเนาะ
ที่บอก
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หอมมากเพื่อนเพื่อนหอมมากมาก โอ้นี่ขายยังไงเนี่ย
ยี่สิบบาท
ถุงละเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
โอ้ถูกมากเลยถุงยี่สิบบาท
ค่ะ
เอาเรารีวิวของฝากก่อน เขาใหญ่ลูกละหกสิบบาทวันนี้ต่อลูก ของฝากเมือง ของฝาก ครับพวกปลาเค็ม ปลาวง ปลาวง เออ ปลาแดดเดียว ปลาลิ้นหมาเหรอคุณแม่คุณปริยาเราชอบปลาลิ้นหมานี่ปลาหมึกปลาหมึก ไซส์ใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆปลาหวาน นี่ไงปลาทู ปลาทูเยอะแยะเลย รีวิวเลยของฝาก ปลาหางแข็ง โอ้ปลาเค็มเนาะ ปลาจวดอุ้ยปลาจวดปลาจวด ปลาจวดนี่ปลาดุกปลาดุกล่า เราเพี้ยมาเพี้ยมาซื้อกุ้ง เพี้ยมาซื้อกุ้ง นะครับโอ้ร้านใหญ่มาก เจลินจี เจลินจี ของฝากกลับบ้าน เดี๋ยวนะ ภรรยาชอบปลาลิ้นหมาทอดมีไหมลิ้นหมาอยู่ไหนอะ น้องปลาลิ้นหมามีป่ะ
มีค่ะมี
อยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยค่ะพี่ตรงนั้นมีเป็นแพ็คละร้อยก็มี
ไหนอะ
ร้อยก็มี
ลิ้นหมา เราดูหน่อย อันนี้ไง ปลาลิ้นหมา ปลาลิ้นหมาที่ภรรยาเราชอบ นี่อาจจะเยอะไปแพ็คละร้อยอ๋อแพ็คละ แพ็คละร้อยยี่สิบ
ฮัลโหลเกฟ
มันเล็ก ทอดกรอบ ร้อยยี่สิบปลาลิ้น
แป๊บนะกุ้งอะกุ้งที่จะเอาอ่ะ
อ่ะ ปลาลิ้นหมาทอดอ่ะเราเอาไปสักถุงนึงภรรยาเราชอบ ร้อยยี่สิบบาท อ่ะเดี๋ยวเรา ปลาลิ้นหมา ภรรยาเรา ปลาวงเหรอ ปลาวงปลาวง ลิ้นหมากับปลาวง อ่ะเรา ปลาหมึก ปลาหมึก เอเยอะแยะเลย มีพวกน้ำผึ้งเหรอ มีปลาหมึก เยอะแยะเลย โอ้อันนี้ก็จะเป็น น้ำตาลปี๊บนะ ใหญ่เบ้อเร่อเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวก กะปิ มีที่แขวนนะเด็กๆชอบซื้อชอบกินแบบเนี้ย นะเด็กๆก็จะชอบทานแบบเนี้ย ของเด็กๆขบเคี้ยว
เดี๋ยวแป๊บนึง พี่นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลาลิ้นหมา
เนี่ยเหรอลิ้นหมาเหรอ
ปลาหมึก ปลาหมึกไหนวะ เยอะแยะเลย ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึก เราดูมุมปลาหมึก อืม ร้อยยี่สิบ อ่ะปลาลิ้นหมากับปลาหมึก อ่ะเราได้แล้ว แขวนอย่างนี้เลยเนี่ยปลาอินทรีเค็มโอ้ ตัวละห้าร้อย ปลาอินทรีหอมแห้ง ตัวห้าร้อย ตั้งแถวเลย ไซส์เล็กลงหน่อยก็สี่ร้อย ใหญ่หน่อยก็ห้าร้อยแปดสิบอ๋อตามไซส์หกร้อย เจ็ดร้อยตามไซส์ โอเค นะครับ นี่เด็กน้อยเราไปมุมนู้นบ้างมุมนี้บ้าง มุมนี้จะเป็นพวก มุมนี้ก็จะเป็นพวก กวดนะกะปิเอยอะไรเยอะแยะเลย เพื่อเลือกซื้อ ขนม ขนมเยอะแยะเลยสุดชั้นๆนะ นี่ขนมปลาหมึกกรอบอ๋อ ปลาหมึกแปรรูป ปลาหมึกแปรรูปปลานี่ทานได้เลย โอเคเราซื้อไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะ บรรยากาศ อยู่ติดถนนเลย อยู่ติดถนนเลย นี่อะไรอ่ะอันนี้ฝั่งนี้น้ำปลา นี่อะไรอ่ะ น้ำตาลโตนดอ๋อน้ำตาลโตนด กระปุกละร้อย เออ กระปุกละร้อย อ่ะโอเค แล้วก็เดินทางต่อ